วันนี้นะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์มานำเสนอให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญนะครับเป็นพระครุฑผ่านะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ผ่านการล้างนะครับ ก็จะมีคราบสนิมอยู่เล็กน้อยนะครับ ด้านบนขอบเหรียญพศสองห้าสองห้า ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับตัวเลขห้าไทยนะครับ ด้านขวาขอบเหรียญเป็นตัวเลขห้าอาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกษาปณ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมีอักษรคำว่าบาทนะครับ ด้านล่างอักษรคำว่าบาทนะครับ ก็จะมีนกวายุพักษ์นะครับ สังเกตนะครับด้านในนกวายุพักษ์นะครับ ก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกปีพศที่ผลิตเหรียญนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ นะครับตรงนี้นะครับ ด้านในนกวายุพักษ์นะครับ มีตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขสองห้านะครับ เหรียญนี้นะครับผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ผลิต ห้าแสน เหรียญนะครับ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ อักษรคำว่าประเทศไทยนะครับ เป็นตัวอักษรหัวกลมนะครับ ไม่มีรูนะครับ เป็นตัวหัวตันนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกลมแบนนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ มีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นพระเศียรสดับนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ สังเกตนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่เก้าตั้งขึ้นนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ พระครุฑผ่านะครับ คว่ำลงนะครับ เป็นพระเศียรสดับนะครับ ปกตินะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ นะครับ ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวาขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความรัชกาลที่เก้า ลักษณะของตัวอักษรนะครับ ก็จะเป็นหัวกลมนะครับ เป็นหัวตันนะครับ ไม่มีรูนะครับ เหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ สังเกตได้จากด้านล่างตรงนี้นะครับ นะครับ ด้านในนกวายุพักษ์นะครับ มีตัวเลขสองห้านะครับ เป็นตัวเลขบอกปีพศที่ผลิตเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับจำนวนการผลิต ห้าแสน เหรียญนะครับ ราคานะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาเหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับเป็นราคาประเมินนะครับ ราคาของเหรียญนะครับก็จะขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ ราคาที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นแค่ราคาประเมินนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างนะครับ นี่ครับเวลาที่เอียงเหรียญนะครับไปมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นรัศมีนะครับ นะครับสวยงามคมชัดนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ผ่านการล้างนะครับก็จะเห็นมีคราบสนิมอยู่เล็กน้อยนะครับ เหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับรายละเอียดข้อมูลของเหรียญกระสาบ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ชนะการประมูลนะครับในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับก็ได้เปิดกล่องพัสดุให้ได้ชมกันนะครับ ก็ยังไม่รับซื้อเพิ่มนะครับเป็นเหรียญที่ได้มาใหม่นะครับ นะครับสวยงามคมชัดนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างนะครับ เหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ โค้ดสองห้านะครับ ถ้าผ่านการใช้นะครับราคาประเมินนะครับอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญห้าบาทใหญ่นะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทในปัจจุบันนะครับก็จะมีขนาดเล็กนะครับ นะครับก็มาเปรียบเทียบนะครับให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทเล็กนะครับ เหรียญทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ จำนวนการผลิตน้อยนะครับผลิต ห้าแสน เหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอข้อมูลของเหรียญกระสาบให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ส่วนเหรียญทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับเป็นเหรียญ ห้าบาทในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ ก็เป็นพระเศียรสลับนะครับ สังเกตนะครับเหรียญห้าบาท พระครุฑผ่านะครับ เป็นพระครุฑด้านหน้าตรงนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็จะเรียกกันว่าเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ แต่เป็นพระเศียรสลับนะครับ นะครับการพลิกเหรียญนะครับให้พลิกจาก ขวามาทางซ้ายนะครับ แล้วก็พลิกจากซ้ายมาขวานะครับ เป็นการพลิกเหรียญในแนวนอนนะครับ นะครับพลิกมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็จะเห็นเส้นรัศมีนะครับ เวลาที่เอียงเหรียญไปมานะครับ ก็จะ เงาวิ่งนะครับ เส้นรัศมีนะครับก็จะ เห็นชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ผ่านการล้างนะครับ เป็นเหรียญที่ได้มาใหม่นะครับ เป็นเหรียญที่ชนะการประมูลนะครับ ก็ยังไม่รับซื้อเพิ่มนะครับ เหรียญนี้นะครับประมูลมาเพื่อมานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ นะครับ ลงทุนประมูลมานะครับ ให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตในปี สองห้าสองห้า นะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับ มีนกวายุภักษ์ตัวเล็กนะครับ มีตัวเลข สองห้า อยู่ด้านในนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผลิตน้อยนะครับ ผลิต ห้าแสนเหรียญนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ